พช.นาทม ร่วมคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวรรณพล ต่อพล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด โดยมีผู้แทนปลัดจังหวัดนครพนม ผู้แทนเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ผู้แทนท้องถิ่นจังหวัด ประชาสัมพันธ์จังหวัด ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เกษตรจังหวัด ประธานชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัด และพัฒนาการจังหวัดนครพนม เป็นกรรมการและเลขานุการร่วมเป็นคณะกรรมการคัดสรรในครั้งนี้ บ้านโคกศรี ตำบลดอนเตย อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม เป็นหมู่บ้านคัดสรรเศรษฐกิจพอเพียง ที่อำเภอนาทม ได้ส่งเข้าประกวดคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีครัวเรือนตัวอย่าง คือ ทั้งหมู่บ้านโคกศรีเกือบทั้งหมด ได้ดำเนินการตามกิจกรรมของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อาทิ เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงหมู และปลูกผักไว้กินในครัวเรือนและแบ่งปันในยามวิกฤต เช่น ยุคโควิด ในครั้งนี้ ท่านคณะกรรมการคัดสรรได้ลงพื้นที่ชมครัวเรือนตัวอย่าง นายสมเกียรติ กาบเหวชัยภูมิ ที่ได้ดำเนินกิจกรรมตามแนวพระราชดำริ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ปลอดภัยในชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง อยู่เคียงธรรมชาติ ออมเงินวันละบาท บ้านสะอาดเรียงราย อบายมุขลดละ ธรรมะสุขหลาย ทำบัญชีรับจ่าย ออกกำลังกายทุกอย่าง เย้
นอกจากนี้ยังได้เข้าชมร้านค้าคุณธรรมที่ครัวเรือนตัวอย่างของนายสุรพล กาบเหวชัยภูมิ ได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นศูนย์แบ่งปันอาหาร เพื่อช่วยเหลือคนในหมู่บ้านโคกศรีในยามวิกฤตโควิดในยุคนี้ และเข้าชมแหล่งผลิตภัณฑ์ไม้กวาดจากกลุ่มโอท็อปนางสมควรสมดีตี ที่เป็นแหล่งผลิตภัณฑ์ขยายโอกาสสร้างอาชีพให้กับชุมชนทั้งหมู่บ้านโคกศรี
พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น
ท้ายนี้ท่านคณะกรรมการได้แวะชมครัวเรือนตัวอย่าง บ้านพ่อครูชัยยศ แม่ครูวิภารัตน์ เผื่อนศรี ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูที่หันมาทำเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงบนพื้นที่สิบไร่ ทั้งสองกล่าวว่ารู้สึกโชคดีและมีความยินดีมากที่ได้เป็นครัวเรือนแห่งการแบ่งปัน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริเข้ามาใช้ในครัวเรือน ในแนวคิดที่ว่ากินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน พร้อมทั้งเป็นตู้อาหารข้างบ้าน และเป็นตู้ยาข้างครัวให้กับชุมชนคนบ้านโคกศรี
ผลิตจากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับเราจะเอาไปแบ่งปันครับผม
โอเค โอเคค่ะ
สุขที่สุดก็คือมานาทมครับผม
เยี่ยมเลยค่ะ